ต้นสนนี่มีหลายดอกจ้ะ นี่ดอก อันนี้อีกจ้า โอ้ย เก็บเห็ดไม่ได้ขา <laughs> ดูดิ ทุกคน เมื่อกี้ก็เก็บไปหลายดอกอยู่ มันนั้นก็ได้น้ำเนาะ ก็พอได้เห็นเนี่ย อันนี้คือไม่ได้น้ำมันแห้งไปเลยจ้ะ ได้น้ำอันนี้ นี่จ้ะ เห็ดได้น้ำ แล้วจะตกอีกนะ นี่เพื่อนๆดอกเบลอเลย แอบได้น้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ นี่ไง น้ำมูกไหลแล้วจะอากาศเย็น นี่ดอกจ้า อืม ดอกใหญ่อยู่ มีอีกไหมเนาะ นี่จ้ะ ใช่เลย ใช่เลย นี่จ้ะทุกคน มีอยู่ โอ๊ย มอง มอง มองระหว่างใบไม้กับเห็ดเลย <laughs> แยกเลยแยกสี ตรงนี้เยอะเลยจ้ะ ดูดิ ให้เพื่อนๆดู อู้ เยอะเลยจ้ะ นกก็จะเข้ารังแล้ว เราก็จะกลับแล้วจ้า เดี๋ยวจ้า จะกลับแล้วจ้านกเอ๋ย นี่ สองดอก นี่จ้า นี่ งามๆเลยได้แต่ขาเหลืองๆจ้ะ ล้นแล้วจ้ะ ล้นแล้ว ล้นแล้ว <laughs> ล้นแล้วจ้ะ ล้นแล้วจ้ะ เพื่อนดูหนังไก่ดิ แก่หรือเปล่า โอ้ ตายแล้วเพื่อนเป็นหนอนแล้ว งามๆเลยจ้ะตรงนี้ อืม มีดอกเล็กเยอะอยู่จ้ะ ดอกเล็กก็เอาไว้จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เราอยากได้หนังไก่ เดี๋ยวดูที่เพื่อนๆ ว่ามันจะดีไหม อุ้ยดี ขาวสะอาดเลยจ้ะ ดอกนี้ใช้ได้เลย หนังไก่ อีกดอกจ้ะ ไม่รู้อันนี้ดีไหม ไม่ดีจ้ะอันนี้ เอาได้ดอกเดียว มาเราเจอเห็ดเหลืองแต่ว่ามัน เอาแต่ดอกใหญ่ไปแล้วกันเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็ดอกนี้ นอกนั้นยังเล็กอยู่เลย เอาไปสองดอกจ้ะ เพื่อนมาอู้ยลมก็ลมจะกลับแล้วจ้ามีทางกลับเลยจ้า เพื่อนดูดิอู้ ดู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 งามงาม ดูดิ อู้นี่ ใครจะคิดว่าตรงนี้มีเห็ดจ้านี่ อู้ ดูดิที่เดียวหมดเลย นี่ด้วย อุ้ยตรงนี้อีกเพื่อนๆนะเห็น อือนี่ อือ ใครจะไปคิดล่ะจ้ะนี่ มีใครก็เดินนะตรงนี้นี่ ทางออกนี่ละจ้า อุ้ยงามงาม จ้าจ้าจ้าเก็บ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  <laughs> แบตก็จะหมดแล้วจ้ะ อุ้ย หลีลงหน่อยค่ะ โอ้ยเปาะมากเลยเพื่อน ทุกคนดูดิ อันนี้เอา อันนี้เอาใช้ได้อยู่ ที่เดียวกันเลยนี่เพื่อนๆมาจ้ะมาเก็บมาเก็บมาเก็บ นี่ จะมืดแล้วจะมืดแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ ขายาวจ้ะทุกคนดูดิ เอาละจ้ะ นี่ขาเขายาว หัวที่หมูตำเลยเก็บเห็ด จะวางโชว์ถ้าหน่อยมืดก็จะมืดแล้ว เพื่อนจะมืดแล้ว อืม ดูดิ งามจริงเลยจ้ะที่เดียวกันหมดเลย โกยอีกแล้วจ้ะชอบโกยชอบถ่ายจ้ะ อุ้ยร่วง เดี๋ยวก่อนนะ ดอกนึง นี่จ้า อืม มา หาที่ใส่ก่อน <laughs> มันเต็มแล้วมันล้นเอาเห็ดสองอันนี้ออกก่อน เขย่าเลยจ้ะ เขย่าเลยน่าจะห้าโลแล้วจ้ะ กลับ ทางผ่านแล้วจ้ะเห็ดหนังไก่ คนแถวนี้เขาไม่ไม่กินกันนะ <laughs> แต่เราว่ามันอร่อยดีนะตั้งห้าดาวทำไมเราไม่เห็นก่อนหน้านี้นะ หืเนื้อดีไหม เนื้อดีเลยแหละจ้ะ คนเนื้อดีเลย เนื้อดีเลย ดูดิดูดิ หืม ดูที่ขาดิเนื้อดีจ้ะ ดูตรงนี้ เนื้อดีเหมือนกัน มันไม่เอา อันนี้ นี่ ดูเนื้อที่ขาก่อน โอ้เนื้อดี เนื้อดีจริงเปล่า ดีดีเนื้อดีเนื้อดี อาจจะดูแก่ไปนิดนึง นี่ มีดกระโดนจมไปอยู่ข้างล่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราแยกอุ้ยอันนี้หักเลยเสียดายจัง เราจะเอาขาเขา นี่ เนื้อดีจ้ะ เขาไม่กินกัน เนื้อดีมากจ้ะ นี่อีกดอกนึง นี่ นี่จ้ะเนื้อดีเนื้อดีเนื้อดีหมดเลย นี่ทุกคนเนื้อดีหมดเลยจ้ะเอาไปหมดเลย มืดแล้วกลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ